ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาดูโรงงานนะคะ ผลิตที่นอนนะคะ ค่ะ ของคุณพี่เขานะคะ นี่อยู่ข้างนอกนะคะ โรงงานอยู่ข้างนอกหมู่บ้านนะคะ ที่ผ่านมาในหมู่บ้านก็มีนะคะ ในหมู่บ้านก็มี มีตามร้าน อ่าเขาทำ หลังร้านนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เอ่อนอกๆก็มีหรือว่า อะไรอ่ะ หน้าร้านขายของ นอกร้าน อู้ใหญ่มากเลย นอกร้านก็ก็อะไรคุณผู้ชม <laughs> มาถึงแล้ว หูใหญ่มากเลย โอ้โห โรงงานใหญ่มากเลย ขอชมหน่อยนะคะ โหเยอะแยะเลย ไหนคะหมอนไอตัวเล็กที่อยากได้สีสีฟ้า ค่ะ อืม สวยมากเลย ดู อาร์ แอนด์ ที หมอนน่ารัก เก่งมากเลยค่ะ เออเดี๋ยวเย็บเย็บเนี่ยเก่งเนาะ เราเราเย็บไม่ได้นะ
หืม
ทีนี้ก็ได้
ป่านไหนบ่
เราเย็บไม่ตรง <laughs> เคยเคยหัดเย็บอยู่มันไม่ตรงมันวิ่งซ้ายวิ่งขวา
อืม
<laughs> ก็เลยเลิกเคยไปเรียนครั้งหนึ่งค่ะ เก่งมากเลยอ่ะ นั่งนานๆปวดเอวไหมคะ หรือไม่แล้วชินเนาะ
กันเนาะ ปวดให้กันนะ
อืมนะ
อย่างที่บ่ปวดเนาะ
ถ้าทำนานี่ปวด <laughs> ทำนานี่ปวดเอวมาก <laughs> ก้มก้มนะ
อืม
อันนี้ต้องไม่ได้ตากแดด
ใครในแต่บ่ได้ตากแดดนั่นน่ะ
ลุกลุก อืมเปิดเพลงฟังเนาะ จะได้แบบว่า เย้ เย้
ผู้ใด โอ้
แฟนแฟน
แฟนเจ้าบ่เจ้าอยู่บ้านไหน
ค่ะ อยู่เอ่ออ่ามมหาสารคาม เก่งจังเลยนะเนี่ยเนาะ ตัดแป๊บเดียวก็เย็บออกเย็บออก ลูก yeah yeah that one yeah fifty บาท
Wow.
ห้าสิบบาท เนี่ยสำหรับคลิปอืมค่ะเห็นแล้วสินค้า
Ask her for two.
อ๋อ
You got two?
เอาสองอันว่างี้ค่ะ
สีนี่บ่ค่ะ
Same color you are different color no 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 for fun they they
Same color, same color. Same color.
I don't want because they argument
I want same. Oh,
สีเดียวกันบ่
I argue with you. Same color.
เอาสีอื่นก็ได้อ่ะ สี
สีชมพูมากบ่
เนี่ยสีชมพูก็ได้ สีชมพูนั่นนี่คืออันนี้
Hello. I want matching because no, for Pocky, for Pocky and for Richard.
เอ่อ for for เฟิร์นเนี่ย อ๋อเอาสีเดียวกันนะ
Okay.
เอาสีเดียวกัน
ก็จะเอาเป็นชุดปะนะ
บ่มีข้าจันก็เอาแบบนี้ไปเลยค่ะข้าจันก็แกะเอาไหม
เอ่อเอ่อ
แกะเอาไหมด้วย
the don't have
เอานี่บ่
Okay, it doesn't matter, it doesn't matter.
เอานี่สองถุง
no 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 this one
No, no, no.
ไม่อยากให้แกะ โอเคเอาโอเค
นี่เด้เอาบ่
his one
คนละไล่คนละสี
คนละลาย
คนละลายกันนะ
No, no, no.
this one
No, this one.
โอเคนะ
Okay, thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อ นั่นคุณยาย
Very special for my kids.
โอ้สวยมาก
<laughs> Becky. Becky very happy.
นี่เป็น
อันนี้ของผู้ใหญ่เหรอคะ
ไม่ของกรุงเทพเขามาให้ทำให้ทีละสองสามพันใบ
โอ้
จะมีออเดอร์มาจากกรุงเทพ
ออเดอร์ใช่ไหมคะ เอาถ้าส่งยังไงคะ ถ้าพูดถึง
อันนี้เป็น
ตัวใหญ่
ก็ส่งมันจะเป็นส่งของตัวเองเป็นแบบนี้ อันนี้ถุงของเขาส่งไม่ให้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
เป็นโลโก้เขาแบรนด์ของเขา
อันนี้คือ โลโก้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
เราสั่งทำโลโก้ได้เนาะ
เอ่อโลโก้ต้องไปสั่งอีกที่หนึ่งถ้าเป็นถุงนะ
โลโก้ หมายถึงว่าจะมีโรงงานทำถุง
ใช่ค่ะ
ถุงโลโก้ต่างหากใช่ไหมคะ แล้วเราก็บรรจุให้เขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็มาผลิตให้เขา
อันนี้เหมือนเห็นที่ไหนไม่รู้อะโลโก้อะเห็นที่ไหน
หลายที่หลายที่อยู่ส่ง
ลายที่ใช่ไหม
ส่งเยอะ
เห็นไหมล่ะ ส่งไปเยอะเลย ถ้าเราถ้าเราจะจะทำเป็นโลโก้ของเราเองก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เอามาให้ช่าง
ช่างกรอกให้
ใช่ทำให้
ก็คือเราเราก็ไปจ่ายที่อื่นต่างหากไม่เกี่ยวกับตรงนี้
เอา ใช่
หมายถึงซื้อโลโก้ทำโลโก้เนาะการผลิตถุงใช่ไหมคะ
ใช่ นั่นค่ะ
อืมขอบคุณมากมีพนักงานทำพอไหมเนี่ย
ธรรมดาสิบกว่าคน วันนี้วันหวยออกเขาขายหวยกัน
เออเหรอคะ <laughs> คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ที่รัฐจ้า
คุณรัตนะคะโอ้คุณพี่เจรัตเรียกเจรัตก็กันโอ้อันนี้มันมันเป็นอะไรใช้ได้ไหมคะเนี่ย
หมอนหนุนค่ะ
เป็นอย่างนี้ใช้ได้ไหมคะ
อันนั้น ใช่อันนี้อันนั้นมันไม่ใช่อันนั้นเป็นถุง
ไอ้ไอ้นี่พวกเนี้ย
อย่างอย่างนี้พวกนี้
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ <laughs>
ไม่ได้แต่ไม่ได้ทิ้งไปเหรอ มันนานแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
อืมโอเคอืมอันนี้ก็คือหมอน
ไอ้ข้าได้รถยังมาเนี่ยเอารถยังมา
อ๋อถ้า
เจ้ากับเมียได้ปะเดี๋ยวไปบอสสิฝากหมอนไปให้พี่แม่เดี๋ยวมาแล้งเอาไปก็ได้
Pillow You can buy small pillow for him.
ว่าได้ทุกคนเอาไปก็ได้ห้ามมีผู้สั่ง
โอเคโอ้ดีใจจังเลยที่ได้มาเห็น แฟนก็ไม่อยากมา <laughs> เราชอบ เราชอบเห็นแบบสินค้าเยอะๆนะ ขอบคุณมากค่ะที่โชว์ให้ดู เราไม่เคยเห็นโรงงานเลย มีแต่ซื้อเขา เราไม่เคยเห็นนะนะมีแต่ซื้อ
จ้า อันนี้ราคาส่ง
ราคาส่งเลยนะคะ
จ้า
ถ้าเกิดว่ามีเราดูแล้วเราชอบแบบนี้แบบนี้แล้วก็ทักมานะว่าราคาส่งเท่าไหร่เนาะนะคะ
ใช่ จ้าจ้า
ก็ได้เนาะนั่นนะ
อาจจะมีหมอนกลางนี่นี่จะเป็นขนาดกลางนี่เป็นขนาดใหญ่
เท่าไหร่ส่งเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ส่งสี่สิบเจ็ดอันนั้นส่งยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ อันนี้มันมันต้องใส่ปลอกอีกอีกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋ออันคือเราต้องซื้อปลอกใส่นะเวลาเราใช้เนาะ
จ้ะ
อืมโอเคค่ะ <laughs> อู้งานเยอะขนาดนี้บริหารเก่งเนาะ
โอ้
นะเกิดมาเพื่อทำงานเนาะ
ยช่วงนี้เงียบช่วงนี้เงียบดี
ค่ะ ก็เป็นช่วงขาลง เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ขายดี โอเคค่ะ
เนี่ยมา
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมพามาชมโรงงาน
อยู่โกดังกำลังที่เข้าเมือง